รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อาจารย์น้ำค้างแก้วลื่น เจ้าของและได้บุกเบิกสร้าง วังเศรษฐีนาคราช ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 226/26 หมู่ 4 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ซึ่งสมัยก่อนเป็นซุ้มก่อสร้างเก่าๆ ได้มีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำสถานที่ปฏิบัติธรรม ปลดทุกข์ เป็นที่พักพิงกับทุกๆคน จึงได้ร่วมมือกับคุณสหคุณโพโชติซึ่งในขณะนั้นมีเงินแค่ 14 บาท จึงได้อธิษฐานให้ปู่ย่านาคราช โดยเริ่มสร้างองค์ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมา ด้วยความศรัทธาของอาจารย์น้ำค้างที่มีต่อปู่ย่า จึงสร้างจนสำเร็จไป2องค์และมีทุนทรัพย์มากขึ้น และได้เริ่มสร้างองค์อื่นทีละองค์เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ และกราบไหว้จากลูกศิษย์ ซึ่งอาจารย์น้ำค้างเป็นคนขยันทำบุญนำสวดมนต์เป็นประจำ และเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แจกลงทานปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ ทำให้เกิดโชคต่างๆ ในหน้าที่การงานจนสามารถมีลูกศิษย์สนับสนุนในการสร้างวังเศรษฐีนาคราชจนสำเร็จ อาจารย์น้ำค้างแก้วลื่น มีรูปปั้นภายในตำหนักและบริเวณสวนหย่อมอย่างสวยงามเช่น หลวงปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา พญานาคาพญานาคีท้าวเวสสุวรรณ พระพิฆเนศ พระแม่อุมาเทวี แม่ย่าโม และองค์อื่นๆอีกมากมายมีจัดไว้ในสวนหย่อมที่สวยงาม เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจต่อผู้มาพบเห็น นอกจากนี้อาจารย์น้ำค้างยังมีการลงณหน้าทอง ดูไพ่ยิปซี สวดมนต์และแจกลงทานทุกวันพระ มีข้าวสาร100 กิโล ผลไม้100 กิโล และไข่ดิบ ผู้ที่สนใจร่วมบุญลงทาน หรือช่วยเหลือสังคม สามารถติดตามกิจกรรมดีๆได้ที่เพจ วังเศรษฐีนาคราช หรือโทรปรึกษาโทร 0926614542 สร้างบุญทำความดีณวังเศรษฐีนาคราช
เกรียงไกรพยศลือสา วังประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประทานพรแผ่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภี
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวน้ำค้างแก้วลื่นค่ะ เป็นเจ้าของวังเศรษฐีนาคราชชลบุรีนะคะ วังนี้ก็มีการลงหน้าทอง มีการดูไพ่ยิปซี แล้วก็ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระค่ะ แล้วก็จะมีแจกโรงทานนะคะ ทุกๆวันพระ ข้าวสาร 100 กิโล ผลไม้ 100 กิโล และไข่ดิบค่ะ วังที่นี่ทำมาจากใจ ทำมาด้วยกำลังเราสองคนกับคุณสหคุณโพธิโชตินะคะ
ครับผม สวัสดีครับผมนายสาคุณโพธิโชตินะครับเป็นแฟนของคุณน้ำค้างแก้วลื่นหรือว่าเจ๊น้ำค้างนี่แหละครับผมคือผมก็เป็นตัวแทนในการสวดมนต์ทุกๆวัน ไม่เว้นจากวันพระก็สวดนะครับคือเป็นผู้นำนะครับเพื่อง่ายนำสวดนำอะไร ศาสนิกชนทุกคนประชาชนเขาก็มาสวดมนต์ด้วยกันนี่แหละครับผม
สถานที่แห่งนี้นะคะ ที่แรกเลยทำจากที่บ้านค่ะ ตั้งองค์ปู่องค์ย่าไว้หน้าบ้านนะคะ จากเงินที่ไม่มีนะ แต่ก็อยากทำจนเงินในบัญชีเหลือ 14 บาท พี่น้ำเป็นคนมีโชค ก็ได้วางมาค่อยๆทำทีละองค์ 2 องค์ 3 องค์วังนี้ทำเสร็จ 7 วันค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนที่ศรัทธานะคะ เข้ามากราบไหว้องค์ปู่องค์ย่ามาขอพรเอาค่ะ รูปปั้นที่เห็นทั้งหมดในนี้นะคะ มีอยู่หลายพระองค์ค่ะ มีทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้ง 4 พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพญานาคาพญานาคี แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณองค์พระพิฆเนศมีพระแม่อุมาเทวีอยู่ในเรือนอีกเรือนหนึ่งค่ะ ตั้งพิกัดมาค่ะ วังเศรษฐีนาคราชชลบุรีนะคะ 226/26 หมู่ 4 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชาค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0926614542 ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็ดเดี่ยวบุญมานะครับ ส่วนหนึ่งพี่น้ำก็เป็นคนชอบทำบุญนะครับ เราก็รักในพระพุทธศาสนานะครับ ก็ได้ทำบุญร่วมกัน แล้วก็มีความศรัทธาในองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาด้วยนะครับ องค์พญานาคมาที่วังแห่งนี้นะครับ ก็พี่น้ำนะการที่เราได้มาสวดมนต์ก็ทำให้เรามีความสุขทางใจเนาะที่ได้มาสวดมนต์ด้วยกันนะครับ
ชื่อหงฟ้านางรำนาคราชนะคะ ก่อนจะมาเป็นนางรำก็คือเป็นแม่ค้าธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ คือได้มารู้จักวังนี้นะคะ แล้วก็ได้เข้ามากราบไหว้ปู่ย่า ลองขอบารมี ว่าถ้าอยากให้หนูเป็นนางรำเนี่ยค่ะ ก็ต้องให้หนูมีความประสบความสำเร็จ ทีนี้หนูก็ได้โชคลาภมาค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรจนเราคิดว่าปู่ย่าคงอยากให้หนูรำจริง ๆ ก็เลยได้มารำแล้วทีนี้ก็เริ่มมีผู้คนรู้จักก็คือจุดกำเนิดคือจากที่นี่พี่น้ำค้างให้รำแล้วก็เลยรำมาตลอดเลยค่ะ